ไปไป เอาคือบ่ไปวะ อืมเห็นตามพีทุกอย่าง
เลียนแบบเลย
ตายแล้ว
ใช่แล้ว
โอ้ ว้าว คุณได้เจอกางเกงสาวดาวซิ่งว้าว จอแขะว่าจอแขะวะ
หัวคือแตกเลย
หนึ่งสองสาม
นี่มัน เดี๋ยวเขาไง อืมรับผสมไทยเลยวะแม่
ฮะ
เขาก็รับผสมไทยเลย
เฮ็ดเติม
อยากนอนแห้งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมหันมาเลยเห็นปะ ทำให้เสียตัวแกงหน่อยหนึงหันมาเลย
นี่นี่
เฮ็ดเฮ็ด
ทำไมท่ายังไงท่ายัง
เฮ็ดยัง
ท่ายังนะ
เอาที่เล็กบ่ที่เล็กบ่ ที่เล็กที่เล็กที่เล็ก
เอาที่เล็กไปนะ เอาท่ายังมาหัน
ที่เล็กที่เล็ก
เฮ็ดตลก
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เขา
นะเห็นไหมเห็นไหมเว้ย
เฮ็ดที่เล็กเบิ่งบัว
เห็ดที่เล็กแล้ว
เฮ็ดที่เล็กให้เบิ่งแหน่
เห็ดตลกตรงหัน
ที่เล็กที่เล็กที่เล็ก
เห็ดทำไมสิลูก
เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง กงเล็บกงเล็บ เอาละอยากอยากอยากเล่นน้ำพีแล้ว เริ่มสายแสงแล้ว <laughs> ไปแล้ว
โอ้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 ไปยังไงไปครับไปเนี่ย
อืม สมของมาคือเอ้ยโอ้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 ขาจมขาจม ออกมาออกมาเออ เออมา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  มีแต่หมาเลย เหยียบหมาเหยียบหมาเหยียบหมา
นั่งเรีย
ขี่สร้าง
โอ้ยเนาะ
แล้วนั่งเรีย
เอาขี่สร้างขี่สร้างเอา
นั่งเรีย
ไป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  เดินสร้างไปไปไป เอาคือบ่ไปวะ อืมเห็นตามพีทุกอย่าง
เลียนแบบเลย
แล้ว
ตายแล้ว
ใช่แล้ว
โอ้โหขามสิงหากัน ถึงถึงหัวน้องถึงหัวน้อง
ไปที่ขึ้นเนี่ยไปเลย ขึ้นได้เลย
ไปเลยไปเลยขึ้นเรือไปเลยไปสั่น
ไปไป ยอ เอ็มไม่เช้า
ไป ขี่เป็นจะบอกไดโนเสาร์นั่น
ตุ้ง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 
ไม่ตายแล้วอืมเขาบอกเป็นเป็นในเข้ามาตายแล้วนี่ ไม่ตายแล้ว บัวบัวบัวไปวาดรูปปะ ไปบ่
ไม่ได้
วาดรูปไหมวาดรูปไปรูปไดโนเสาร์
ไม่ ไม่
จระเข้ปะ
ไปเลย
ไปหาอึ่งปะ
ไม่เอา
ไปหาอึ่งอ่าง
เอาหน่ะ
ไปบ่
ไปซื้อน้ำอยู่
เออไปไปบ่ไปบ่
ไป
อึ่งอ่าง
เอาไปเอาไป
มือหลัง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 
ไป
ไปวันหลัง
ไปนะ
เออไปมือหลังเด้อมือนี้อึ่งอ่างบ่มี
เดี๋ยวจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกสองชั่วโมง สองชั่วโมงจะแปลว่า อีกหลายมืออยู่ฝนยังบ่ตก
จีจัง
เอากี่จางเอากี่จางแล้วเอาเอาโอ้ย ให้น้องคีมนะ
โอเคสบาย
ให้น้องคีมนะลูก เอาขี้ขี้อบขี้เขาให้ขี้เราขี้วะเอา ขี้วะ เขาให้ขี้เราไม่อยากขี้เดี๋ยวทีนี้ เอาขี้ซ้างเอา
ว้า
ขี่สร้างแกงกันแล้ว
ว้า ว้า
เอามั่วมั่วมั่ว
ว้า
งัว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 บ่ ฮะ
ชีซ่า
เขาหมายถึงเขาเป็นงัว เห็นบ่
นี่
เอ็งเป็นงัวหรือไงโอ้ย
นี่
เงี้ยน่ะไดโนเสาร์ นี่เด็กเอียงนี่โอ้ยจริงๆแม่สิ่งนี่ เฟี้ยวจัดเลย
เจ็ด
ครับ เฮ็ดอีหยัง
ขาไหม
แล้ว
เด้อแย่งกันเด้อจะได้ตีกันห้องให้อีกเอ้า น้องก็ มักแย่งพี่พี่ก็มักแย่งน้องเอ้า หือ ใส่แข ใส่แขให้เบิ่งจระเข้เบิ่งนี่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 จระเข้นี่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 
เห็นมันตัวที่หรอ
จระเข้จระเข้
เห็น
สร้างสร้าง
ไป
แมงค่ำ ลิงลิงลิง ปลาหลามปลาหลามโอ้ยแม่นปลาโลมา เออจิงจกโอ้แม่นจิงโจ้
จริงจัง
ยีราฟ หมา หมา แมว เอ่อนก เอ่อจระเข้ ช้าง แมงคำ
เทดัน
ลิงจิ๊กเจี๊ยก
อืม
นกนก
อืม
โอ้ยอย่าตีกันอย่าตีบ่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 ห้องบ่ห้อง
อืม
อย่าตีกันอย่าตีกัน
โอ้
นกกระแตแวดโอ้นกกระแตแวดว่าซั่น มีแพนด้า มึนนี่ดีเด้เขานี่ ตัวน้อยไปหาตีพี พีแหงตัวน้อยอยู่เห็นบ่น่ะ พีตัวน้อยก็โอบอีกเด้ตีพีเห็นน่ะ เอ้ยมึนนี่ดีนี่ ไปเข้าไป กินครับเอาอย่างกบกบกบ กบ ไปไปนอนไปนอนไปนอนไป ไปหายาไป หืม เขาเฮ็ดพีนี่เฮ็ดดีดีเลยเขา อิหยังน่ะ รถสิบล้อ รถไดโนเสาร์นำปะเฟี้ยวจัด
ใส่ถือทางบ่ล่ะนี่
ปืนปืนปืน อ่าตักดินตักดินตักดิน ไปทางปืน ออกไปออก เอาถ่ายหน้าถ่ายหน้าเอาอุ้ย เสียงก็เท่แท้ อู้แต่ว่านะมีรถจังสีนะมูคือสิเต็มบ้านนะ อย่านั่งมันสิห่างมวยอันนี้ก็นั่งไปทุกอย่างอยู่ดีเว้ย พัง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 บ่นั่ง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  เอาไว้ใส่หยังใส่จระเข้
ตั้งแต่ไปเช้า
อืม อืมเรียนทันเรียนอยู่ อย่านั่งมันสิพัง อุ้ยอะไรนี่ เอาค้างไว้ค้างไว้ แล้วมันจะออกไปกัดคน เอาจระเข้จระเข้จระเข้ เอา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  เอา
แม่อยู่นี่
ไม่
ลูกทางไหน
อะไร
ทางไหน
ไม่รู้
ทางไหนใหญ่
ไม่เข้าใจ
เอาใจหายไปไหน
เอียหาย
ทาง
นั่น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 
ไหน
นั่น บ่แม่นบ่นั่นแม่นได้ไหม รถคันเขียวเห็นไหม
ไหน
นั่นไหมนี่ไหม
เชื่อเหรอ
นี่นะ
ไหน
นี่นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
ไม่ใช่
เอาบ่บ่แม่นบ่ หัวเราะคือคือนะครับ <laughs> ก็คืนนี่หืม ดันมาดันมา ชีวิตตีแล้วเลยเนี่ย มึนมึนเลยเขา โอ้ยอย่าไปหาตีมันหลายเจ็บ คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe อย่าง SOMCHAI ELE นะครับ บ๊ายบาย
อ่ะ
สวัสดีครับ
เอาบ่
ผม